หยุดประกาศว่าวันนี้คือวันฝันวันหนึ่ง
ในช่วงระหว่างแต่งเพลง เตรียมทำชุดสอง ช่วงนั้นเศรษฐกิจที่นั่นตกต่ำไปมากพอสมควร สูงสุดคืนสู่สามัญยืมคำของพี่เสือมาใช้ในช่วงปี 2531 ถึง 2533 เศรษฐกิจดีมากๆ ราคาอสังหาริมทรัพย์ก็สูงขึ้นมาก พอมาถึงปี 2535 ถึง 2536 ทุกอย่างที่ขึ้นสูงสุดก็ต้องตกกลับลงมา เป็นธรรมดาเวลาขึ้น คนเราก็ฟุ้งเฟ้อ เวลาลงก็ล่มจมล้มละลาย ใครที่ปล่อยให้ตัวเองขึ้นยิ่งสูง เวลาตกก็ยิ่งเจ็บหนัก ไอ้เราก็ไม่ได้แตกต่างจากคนอื่น แต่ก็ยังโชคดี พยายามมองว่ามันโชคดี ที่ไม่ได้ขึ้นสูงมากเหมือนคนบางคน เพราะได้เอาไปเสียกับการทำอัลบั้มชุดแรกแล้ว แค่เอาฝรั่ง4คนไปอยู่เมืองไทย 5 อาทิตย์ ทั้งตั๋ว ทั้งที่พัก ทั้งอาหาร ทั้งหมดเราเป็นคนรับผิดชอบ บวกกับค่าตัวของพวกเขาอีกแล้ว คำนวณเอาเองแล้วกัน ผมไม่อยากรื้อฟื้นความหลัง สำหรับผู้โชคดี ผู้ที่เกิดมารวย ผู้ที่มีแต่ความสุขสบายไม่เคยลำบาก ผู้ที่ประสบความสำเร็จมากๆ ก็อย่าลืมตัวเกินไปนะครับ อย่าหลงไหลใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ผมเห็นมามากแล้ว เพราะมันไม่มีอะไรยั่งยืน สิ่งดีๆเหล่านี้ทำให้เราเป็นคนอ่อนแอ ทำให้เราไม่มีภูมิต้านทานต่อเหตุการณ์ ควรจะสำนึกไว้เสมอว่าเป็นบุญที่ได้มา พอใจกับสิ่งที่ได้รับ เกิดโชคร้ายขึ้นมา ตราบใดที่เราเป็นคนติดดิน พายุแห่งโชคชะตาที่ไหน ก็ไม่สามารถทำร้ายเราได้ เพราะรากของเราอย่างลึก ยึดติดดินไว้อย่างแน่นหนา ลำต้นของเราก็ยืนหยัดได้อย่างแข็งแรง ควรรักตัวเองให้เป็น เสียอย่างได้อย่าง แต่ทั้งหมดก็อยู่ในสัจธรรมที่ว่า เสียอย่าง ได้อย่าง สิ่งที่ได้กลับมาหลังจากนั้น คือมีผู้ใจดี เอาตึกมาบังคับให้เราซื้อ โดยที่ค่อยๆผ่อนให้ด้วยดอกเบี้ยต่ำๆ ขายให้ในราคาแค่ 20% ของที่เคยขายได้เมื่อปี 2532 ขณะที่เศรษฐกิจยังรุ่งเรือง แต่ตอนนี้คนซื้อเจ๊งไปเสียก่อน ผู้ใจดีคนนี้เลยยึดกลับมา เพื่อที่จะรอให้ราคามันตกต่ำถึงที่สุด แล้วค่อยมาขายให้เรา อย่างนี้ไม่เรียกว่าโชคดี แล้วจะไปเรียกว่าอะไรดีล่ะ ก็ต้องเรียกว่าโชคร้ายจริงๆ เพราะหลังจากนั้นชีวิตผมแทบจะไม่เจอความสุขแบบว่างๆเลย ตึกที่ซื้อเป็นตึกใหญ่ สร้างมาเมื่อ 90 ปีที่แล้ว เคยเป็นโรงเรียน เคยเป็นโรงงาน เคยเป็นห้างสรรพสินค้ามาแล้วเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ข้อเสียคือ เคยโดนไฟไหม้ชั้น 3 กับชั้น 4 ผู้ใจดีคนนี้มีอายุแล้ว เขาไม่มีไฟที่จะซ่อมแซมปรับปรุง ตอนขายให้เรา ทั้งตึกเต็มไปด้วยนกพิราบ กับขี้นกพิราบบนพื้นหนาเป็นเซนทุกชั้นของตึก ก็ความโลภของเราแหละ ที่เห็นมันมี potential ทำเลก็ดีมาก เลยซื้อกรงนกพิราบยักษ์นี้ขึ้นมา ไหนๆซื้อแล้วก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ ตัวกอร์ดอน โปรดิวเซอร์ของชุดแรก ก็กำลังตกงานอยู่พอดี เลยชักชวนเขามาเปิดร้านขายเครื่องดนตรีมือสอง ตอนปลายปี 2536 โดยตั้งชื่อร้านว่า Revolver ซึ่งในที่นี้แปลว่า ผู้โคจร โคจรกลับมาเป็นของมือสองไงล่ะ
ปรากฏว่า นโยบายเราไม่ดีพอ เพราะขาดประสบการณ์ในด้านนี้
คือความรู้เรื่องเครื่องดนตรีมี แต่การบริหารร้านมือสองมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ในที่สุดก็ต้องเริ่มขายของใหม่ เอาแล้วสิ เหตุที่ขายของมือสองเพราะไม่มีทุน มาขายของใหม่ต้องใช้ทุน ถึงจะเริ่มจากไม่น้อย แต่ก็บานปลายในที่สุด ต้องกู้เงินเป็นหนี้ให้วุ่นวายไปหมด บางครั้ง คนเราก็พยายามแก้ปัญหาด้วยการสร้างปัญหา ไม่ชอบเป็นหนี้ใคร ก็เลยพยายามหาทางอื่นมาช่วย โดยการเปิดห้องซ้อมที่หลังร้าน ก็คงใช้ทุนเพิ่มอีก ต้องจ้างคนเพิ่มอีก เวลาช่วงดวงไม่ดีทำอะไรมันก็ไม่ขึ้นทั้งนั้นแหละ เวลาดวงมันอยู่ในช่วงที่จะต้องเป็นทุกข์ มันก็ไม่มีความสุขอย่างนี้แหละ ความจริงคือความจริง เราก็ต้องยอมรับมัน ก็ต้องพยายามต่อไป ได้แต่เตือนตัวเองว่า ไปฝืนธรรมชาติมากเกินไปก็แล้วกัน
นี่ขนาดเตือนแล้วนะ
เปิดร้านขายเครื่องดนตรีได้ไม่นานเท่าไหร่ เปิดห้องซ้อมได้ไม่ครบปี พวกเราก็พูดถึงเปิดพับบนชั้นสองไอความที่โจทย์เป้าหมายของเราอยู่ที่ว่า จะใช้พื้นที่ตึกนี้ทั้งหมดให้เป็นประโยชน์ มันก็เลยกลายเป็นเป้าหมายใหม่ที่สร้างความตื่นเต้นให้กับตัวเองได้มากและนานทีเดียว ในที่สุดพับก็ได้เปิดเมื่อปี 2540 ในที่สุดความฝันกับตึกนี้ก็สำเร็จขึ้นมาจนได้ ภูมิใจครับ ส่วนหนี้สินก็ไม่ต้องไปพูดถึง เพราะถ้าจะพูดมันต้องใช้เวลาเป็น 10 ปีกว่าจะเล่าจบ เล่าเลยเถิดไปเสียไกล ย้อนกลับมาปี 2536 ขณะที่ผมกำลังแต่งเพลงสำหรับชุด 2 อยู่ กอร์ดอนที่จำต้องปลีกตัวไปบริหารร้านขายเครื่องดนตรี โชคดีในวงยังมีคนมีฝีมืออีกคน วง Outsiders จึงได้ลงมติเชิญจอนนี่มือกีตาร์มาเป็นโปรดิวเซอร์คนใหม่สำหรับอัลบั้มชุดใหม่ ใช่ yes การที่จอห์นนี่มาเป็นโปรดิวเซอร์มีจุดประสงค์หลักอย่างหนึ่ง ที่พอเราอยากจะได้อัลบั้มที่มันแตกต่างไปจากชุดเดิม ความที่เป็นคนน่ารัก มีเสน่ห์ รักสนุก ขี้เล่น และบ้า คล้ายๆกับเชษ สมายบัฟสองคนนี้ เข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ย ทั้งที่คุยกันคนละภาษา จอนนี่ชอบทดลองอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ ดนตรีถึงได้ออกมาอย่างนี้ อย่างที่อธิบายในเพลงกิ้งก่าได้ฝน มีใครบ้างที่ใช้ทั้งกลองสด กลองโปรแกรม กับ breakbeat ผสมกันในเพลงเดียว ผมว่าไม่น่าจะมี กีตาร์ในเพลงเพื่อนก็เหมือนกัน เขาใส่เข้าไปถึง 9 track บางลาย mix ออกมาแล้วแทบจะไม่ได้ยิน แต่มันก็ให้ความรู้สึกได้ เขาทุ่มเทเวลาในการทำอัลบั้มชุดนี้มากเลยทีเดียว 12 เดือนเต็มๆเลยครับ
แต่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ไม่มีวันที่จะเลิกรา แต่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นรักไม่มีสัญญา แต่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นรักไม่มีการหย่า เป็นรักที่ไม่มีการเสีย น้ำตา